รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตา เข้มแข็งฟันฝ่าปัญหายังท้าทาย คิดเราคิดสร้างสรรค์ เช้าส่งเสริมสหกรณ์ไม่เคยย่อหย่อนเราร่วมแรงร่วมใจ คิดเพื่อประเทศไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนานะคะ กับดิฉันดาวอภิสราค่ะ เราจะพบกันได้เป็นประจำนะคะ ในเช้าวันอังคาร 6 นาฬิกาจนถึง 6 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ วันนี้จะนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับสหกรณ์ไทยนะคะ สหกรณ์ค่ะคุณผู้ชมก็คือองค์กรที่ส่งเสริมนะคะชีวิตความเป็นอยู่ของสมาชิกแล้วก็เกษตรกรให้ดีขึ้น ทั้งในด้านของการประกอบอาชีพ ในด้านของการศึกษาด้วยนะคะ วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งนโยบายดีๆของกรมส่งเสริมสหกรณ์ค่ะ นั่นก็คือนโยบายการบริหารจัดการพื้นที่ขนาดเล็กให้สมาชิกแล้วก็เกษตรกรสามารถที่จะทำกินแล้วก็มีรายได้เสริมได้นะคะ รายละเอียดจะมีอะไรเดี๋ยวติดตามค่ะ ส่วนตอนนี้เราไปชมทั่วถิ่นแดนสหกรณ์กันก่อนค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ คุณผู้ชมคะทั่วถิ่นแดนสหกรณ์เช้าวันนี้เรามีเรื่องราวการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติ ด้านการสหกรณ์มาฝากกันค่ะ เนื่องจากสหกรณ์ไทยได้รับการยอมรับว่าเป็นนกลไกสำคัญในการพัฒนาประเทศ ซึ่งเป็นนกลไกสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งของกลุ่มเศรษฐกิจและสังคม เป็นการสร้างการมีส่วนร่วม ให้เกิดความร่วมมือกันของประชาชนในการเรียนรู้วิถีแห่งประชาธิปไตยในระยะยาวค่ะซึ่งระบบสหกรณ์สามารถแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคมของสมาชิก โดยการให้ประชาชนสามารถช่วยตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และระบบสหกรณ์ยังเป็นองค์กรที่เป็นสากลและเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติค่ะ กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้เร่งดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อให้ประชาชนในชาติรับรู้เข้าใจการสหกรณ์พร้อมทั้งนำไปใช้ในวิถีชีวิต ซึ่งมีหลักการยุทธศาสตร์และกลยุทธ์วาระแห่งชาติด้านการสหกรณ์ 5 ข้อดังนี้ค่ะ ยุทธศาสตร์ที่ 1 เพื่อทำให้เกิดองค์ความรู้และทักษะเรื่องการสหกรณ์แก่ประชาชน ทั้งที่อยู่ในระบบการศึกษาและนอกระบบการศึกษา จนเกิดความรู้ความเข้าใจศรัทธาเชื่อมั่นในระบบสหกรณ์และนำไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตได้ ยุทธศาสตร์ที่ 2 การสนับสนุนและพัฒนาการรวมกลุ่มของประชาชนทำให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งโดยเริ่มจากการทำให้ครัวเรือนสามารถพึ่งพาตนเองได้บนความพอเพียงให้สอดคล้องกับภูมิปัญญาวัฒนธรรมท้องถิ่นและความต้องการแก้ปัญหาของคนในชุมชนค่ะ ยุทธศาสตร์ที่ 3 คือการเชื่อมโยงเครือข่ายในด้านการผลิตการตลาดและด้านการเงินของสหกรณ์อย่างเป็นระบบจะก่อให้เกิดประโยชน์แก่มวลสมาชิกให้สามารถเข้าถึงแหล่งทุนลดค่าใช้จ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจ ยุทธศาสตร์ที่ 4 ทุกภาคส่วนควรให้การสนับสนุนแผนพัฒนาการสหกรณ์สู่การปฏิบัติอย่างจริงจังและต่อเนื่องเพื่อให้แผนพัฒนาการสหกรณ์สามารถใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างความเข้มแข็งของกระบวนการสหกรณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยุทธศาสตร์ที่ 5 การปฏิรูปหน่วยงานภาครัฐให้มีความเป็นเอกภาพในการส่งเสริมและพัฒนาสหกรณ์โดยมีเป้าหมายที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของหน่วยงานต่างๆให้สอดคล้องกับระบบสหกรณ์โดยเอื้อต่อการส่งเสริมพัฒนาสหกรณ์ให้เข้มแข็งและอยู่ภายใต้หลักการอุดมการณ์และวิธีการสหกรณ์ การดำเนินการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติด้านการสหกรณ์จะประสบความสำเร็จได้นั้นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะคะเพื่อเป้าหมายเดียวกันนั่นก็คือต้องการให้ประชาชนในชาติรับรู้เข้าใจการสหกรณ์และศรัทธาต่อระบบสหกรณ์จนสามารถนำไปปรับใช้ในวิถีชีวิตแล้วก็ใช้เป็นแนวทางปฏิบัติในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในชุมชนเพียงเท่านี้พลังสหกรณ์ไทยจะเป็นพลังในการขับเคลื่อนประเทศได้ค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกสั้นๆแล้วกันนะคะว่าท่านสกจได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับผม
ท่านสกจคะพอดีว่าเอกอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับโครงการ1 ไร่ 1 แสนมากเลยค่ะแต่ก็ไม่รู้นะคะว่าจะไปหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ที่ไหนอะค่ะ
ครับ ครับขณะนี้เรามาที่ตั้งของพื้นที่โครงการแล้ว ซึ่งเกษตรกรที่ทำโครงการนี้อยู่ข้างหน้าเราเชิญครับผม
โอ้ดีเลยค่ะงั้นไปเลยค่ะ
ครับผม
ว่าแต่ทำไมต้องเป็นโครงการ1ไร่1แสนด้วยล่ะคะทำไมไม่เป็น4ไร่4แสนไปเลยล่ะคะจะได้ยิ่งรวยๆ
ครับคือโครงการนี้ระยะแรกนี่นะครับคือเราจะเน้นว่าบุคลากรนะครับในครัวเรือนที่มาทำโครงการ1ไร่1แสนนี่เราไม่ต้องการจะจ้างแรงงานที่อื่นมานะครับแล้วก็ตัวเกษตรกรเองก็มีภารกิจการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์หรือทำการเกษตรที่มีพื้นที่มากกว่านี้อยู่ เอาพื้นที่ประมาณขนาด1ไร่มาทำการเกษตรในโครงการ1ไร่1แสน
คือพูดง่ายๆแค่มี1ไร่ก็สามารถที่จะ
สามารถ สร้างรายได้
สร้างรายได้ให้กับตัวเองได้แล้ว
ครับไม่ต่ำกว่า
ไม่ต้องมีภาระด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องมีภาระครับอย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่า100,000จะต้องได้ครับ
อ๋อ ถ้าทำหลายไร่ก็จะกลายเป็นภาระแล้วเราก็เหนื่อยเองด้วย
ภาระครับไม่ว่าทั้งแรงงานไม่ว่าทั้งเงินทุนนะครับซึ่งจะเป็นภาระให้กับเกษตรกรและสมาชิกสหกรณ์ครับผม
อ๋อ
ครับผม
ว่าแต่นโยบายของกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยนะคะที่เกี่ยวกับโครงการ1ไร่1แสนที่สามารถสร้างความเข้าใจให้กับสมาชิกในเรื่องของวิธีการสหกรณ์หลักการอุดมการณ์อย่างแท้จริงนี่นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ต้องทำยังไงบ้างมีนโยบายยังไงคะ
คือนโยบายของกรมส่งเสริมสหกรณ์คือต้องการให้สมาชิกสหกรณ์มีความเข้มแข็งนะครับพึ่งพาตนเองได้โดยนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมาทำการเกษตรผสมผสานอย่างยั่งยืนนะครับเพื่อสมาชิกสหกรณ์ได้อยู่ดีกินดีมีสันติสุขตามวิธีการสหกรณ์ครับผม
ค่ะ และแบบนี้นี่นะคะทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนี่นะคะได้ให้การสนับสนุนโครงการยังไงบ้างเหรอคะ
ทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเองได้สนับสนุนทางด้านวิชาการ ทำให้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดฝึกอบรมให้กับเกษตรกรและสมาชิกสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการนะครับแล้วก็มีการมอบปัจจัยเมื่ออบรมเสร็จเราทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเจ้าหน้าที่เราก็จะออกติดตามเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อประเมินผลนะครับหลังจากฝึกอบรมประเมินผลนั้นได้ผลเป็นที่พอใจครับเกษตรกรเองก็พอใจครับมีรายได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ
อุ้ย ดูท่าทางด้านนู้นนี่นะคะน่าสนใจจริงๆเลยนะคะมีสมาชิกกำลังก้มๆเงยๆทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้อะค่ะอยากจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าใน1ไร่1แสนของพี่เขานี่นะคะทำอะไรบ้าง
ครับ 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 ครับ
ไปดูหน่อยได้ไหมคะสกจ.
ได้ครับได้ครับเชิญครับ
จากเดิมทำนาก็มีรายได้ปีละครั้ง ถ้าทำการเกษตรตามทฤษฎี1 ไร่ 1 แสนเนี่ยจะทำให้ตัวสมาชิกเองมีรายได้รายวันรายสัปดาห์และรายเดือน เรื่องของการ ลดรายจ่าย ในพื้นที่ที่ทำการเกษตร1 ไร่ 1 แสนเนี่ย จะมีอาหารกินในครัวเรือนเนี่ยทั้งปีหลังจากเหลือกินแล้วเนี่ยก็นำไปขายเป็นรายได้ แม้กระทั่งใช้พื้นที่น้อยๆเนี่ยเราจะสามารถมีเงินออมได้ สร้างอาหารได้สร้างรายได้ได้นำไปสู่เรื่องของการได้อาหารที่ดีบริโภคคือเป็นการเกษตรอินทรีย์จะเกิดความปลอดภัยทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค และรวมถึงเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย เรื่องการพึ่งพาตัวเองแบบนี้นะฮะสอดคล้องกับ อุดมการณ์สหกรณ์แล้วก็ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ
สหกรณ์การเกษตรหนองวัวซอจำกัดเนี่ยนะครับได้ นำเสนอที่ประชุมคณะกรรมการของสหกรณ์นะครับตามที่ทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานีมีหนังสือแจ้งเข้ามานะครับเกี่ยวกับในเรื่องของโครงการ1ไร่1แสนทางผู้จัดการเองและก็ทางคณะกรรมการของสหกรณ์เนี่ยก็ยังคิดอยู่นะครับว่า1ไร่เนี่ย มันได้จริงเหรือ100,000นะครับแล้วเราจะไปพูดกับสมาชิก มันจะเป็นจริงหรือเปล่านะครับก็ได้ วิเคราะห์ก็ได้คุยกันอยู่เรื่อยๆนะครับทางนักวิชาการของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดก็ได้ให้คำแนะนำหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ได้นำทีมงานไป อบรมที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนะครับจึงมั่นใจนะครับแล้วก็ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการแล้วก็มาแจ้งสมาชิกเท่าที่ได้ออกมากับทางทีมงานของคณะกรรมการสหกรณ์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งของพี่สุบรรณเราก็ติดตามอยู่เรื่อยๆมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมที่ทำนาอยู่อย่างเดียวแล้วก็จบในสิ้นฤดูกาลนะครับ ตอนนี้ทางพี่สุบรรณเนี่ยไม่ค่อยได้ว่างเลยครับก็ทำอยู่เรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็เก็บพืชผลการเกษตรอะไรต่างๆเนี่ยออกสู่ตลาดได้ทุกวันสรุปแล้วก็สมาชิกสหกรณ์ก็ มีรายได้เพิ่มขึ้น ลดต้นทุนการผลิตอย่างหัวอาหารปลาอย่างนี้ก็สามารถที่จะทำเองได้นะครับ
สวัสดีค่ะพี่นิคมสวัสดีค่ะพี่สุบรรณทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ทำอาหารปลาครับ
โอ้โหคุณลุงคะอาหารปลายังต้องทำเองอีกเหรอคะทำไมเราไม่ซื้อล่ะคะสะดวกออก
ครับถ้าซื้อมันก็แพงครับก็เลยลงทุนทำเองเพื่อประหยัดรายจ่ายครับ
แล้วประหยัดได้เยอะหรือเปล่าคะ
ประหยัดได้เยอะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าซื้อข้างนอกล่ะคะ
ถ้าซื้อข้างนอกเลยครับเกือบ1,000 บาทมาทำตรงนี้ก็ประมาณสัก300-400ครับ
ประหยัดไปได้เกินครึ่งเลยว่าแต่แหมวันนี้พี่นิคมมาด้วยขยันจังเลยนะคะเห็นมาติดตามผลที่นี่ประจำเลยใช่ไหมคะ
ครับตอนใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ
ลุงสุบรรณก็อาจจะหลงลืมบ้างโทรศัพท์ไปถามก็ไม่สะดวก ผมก็ต้อง
อืม
ออกมาพื้นที่เพื่อที่จะมาแนะนำให้คุณลุงสุบรรณทำได้คล่องไม่ต้องพะวงในเรื่องอาหารปลาอาหารเป็ดหรืออาหารกบนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้โหว่าแต่พี่นิคมคะทางก็ไม่ได้มาง่ายๆเลยนะคะเนี่ยจริงๆแล้วอบรมแค่ครั้งเดียวก็น่าจะได้แล้วนี่ค่ะ
โครงการ1 ไร่ 1 แสนนี้นะครับสมาชิกผู้ได้รับการอบรมมาแล้วเนี่ยถ้าไม่ตั้งใจปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
โอกาสประสบผลสำเร็จก็ยาก เพราะฉะนั้นทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดโดยท่านสหกรณ์จังหวัดนะครับก็กำชับว่า
อืม
เมื่ออบรมไปแล้วจะต้องให้สมาชิกทำจริงปฏิบัติจริงให้ได้ผมก็เลยได้รับมอบหมายให้ออกมาติดตาม
อ๋อ
ประเมินผลเป็นประจำทั้งการทำกิจกรรมให้ครบทั้ง3กิจกรรมในที่ดินแปลง1
ค่ะ
ไร่แปลงนี้ทั้งกิจกรรมปศุสัตว์คือเป็ดนะครับปศุสัตว์ที่นี่คือเป็ด
อ๋อ
กิจกรรมประมงก็คือการเลี้ยงปลาทั้งปลากินพืชปลากินเนื้อ
อืม
ปลากินเนื้อก็ปลาดุกก็ส่วนใหญ่ปลากินพืชก็ปลานิลปลาตะเพียน
อืม
นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือการกสิกรรมก็คือการทำนาปลูกพืชผักสวนครัวทุกอย่างที่กินได้ เหลือกินก็เอาไปขาย
อ๋อ
ซึ่งพ่อสุบรรณเนี่ยตอนนี้กำลังขายพริกตามที่ท่านเห็นนะครับ ทั้งพริกทั้งผักทั้งข้าวโพดเนี่ยได้ขายตลอดเวลา พืชผักที่นี่จะไม่ทิ้งแม้แต่ชิ้นเดียว
อืม
คือนำมาทำอาหารปลาก็ได้
ค่ะ
นำมาทำปุ๋ยจุลินทรีย์ใช้เองก็ได้ ตามสูตรของโครงการ1
อ๋อ
ไร่ 1 แสน มันหลากหลายวิชาการ
ค่ะ
ผมก็เลยต้องมาติดตามเป็นประจำครับผม
แต่กว่าที่จะมาถึงขั้นติดตามผลได้นี่นะคะจะต้องผ่านอะไรมากมายเลยเกี่ยวกับการดำเนินงานนะคะตั้งแต่อบรมให้ความรู้จนกว่าสมาชิกสหกรณ์นี่นะคะจะเข้าใจแล้วก็ยอมทำตามและแบบนี้นี่นะคะทางสหกรณ์ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์เองเนี่ยนะคะมีการดำเนินโครงการนี้ไปยังไงบ้างอะคะ
โครงการนี้อันดับแรกเนี่ยจะต้องสำรวจสหกรณ์การเกษตรในจังหวัดอุดรธานีก่อนว่า โครงการนี้มีที่มาที่ไปเป็นแบบนี้ละ
อืม
ทางสหกรณ์ไหนสนใจบ้าง
ค่ะ
ที่จะเข้าร่วมโครงการ
สหกรณ์ไหนก็ได้แสดงว่าหมายความว่าแค่มีที่ดินไม่ว่าดินจะเป็นแบบไหนก็ทำได้หมดเลยเหรอคะ
ทำได้ครับ
อ๋อ
ปัจจัยหนึ่งคือ ที่ดินตรงนั้น ไม่ว่าจะมีชลประทาน
ค่ะ
หรือไม่มีชลประทานก็ทำได้เพราะการปลูกพืชหนึ่งรอบก็มีผลผลิตแล้วทั้งพืชผักสวนครัวต่างๆแม้แต่ปลาหนึ่งรอบผลิตก็แค่4 เดือน ก็สามารถจับปลาจับกบขายได้แล้ว
อืม โอ้
อาศัยน้ำฝนก็ทำได้ครับไม่จำเป็นต้องว่ามีระบบชลประทานสมบูรณ์
ค่ะ โอ้โหอย่างนี้ต้องถามพี่สุบรรณบ้างพี่สุบรรณคะ1 ไร่ได้100,000จริงเหรอคะได้เยอะนะ
ครับได้เยอะครับแต่ถ้าทำก็ไม่ใช่ว่าทำปุ๊บจะได้เลยนะครับค่อยทำไปด้วยกินไปด้วยขายไปด้วยเก็บเล็กผสมน้อย
อืม
นะครับได้วันละ100 กว่าบาท200ก็ยังดีปีหนึ่งก็
อืม
คาดว่าจะได้เป็นแสนนะครับทั้งข้าวทั้งปลาทั้งผักแล้วก็พริกที่ทำตอนนี้ก็กำลังปลูกนะครับข้าวโพดก็ขายตลอดปีครับ
ค่ะ อ๋อ
รายได้หลักของโครงการนะครับจะมาจากการประมง 75%
จริงๆบ้านเราเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นการทำนาข้าวสิคะ
เพราะว่านาข้าว1 ไร่เนี่ยจะมีพื้นที่ทำนาข้าวแค่ 1,116 ตารางเมตร
อ๋อ
เพราะเราขุดเป็นร่อง
ค่ะ
สำหรับเลี้ยงปลาและก็ทำคันคูสำหรับปลูกพืช ทำให้1 ไร่เหลือพื้นที่ปลูกข้าวแค่ 1,116 ตารางเมตรเท่านั้น
อาจจะพอไว้ทานกับครอบครัว
ใช่ครับ
แต่อาจจะไม่พอสำหรับการจำหน่าย
ใช่ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการประมงใช่ไหมคะคุณพี่สุบรรณคะ
ครับ
ครับ
ยังไม่ได้ถามเลยค่ะว่ามาเป็นสมาชิกสหกรณ์เนี่ยมานานเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ประมาณ10 กว่าปีแล้ว
อู้10 กว่าปีแล้วแล้วเข้าโครงการนี้มานานเท่าไหร่แล้วคะ
เพิ่งเข้าโครงการนี้ได้1 ปีเต็ม
1 ปีเต็ม
1 ปีพอดีครับ
เริ่มเห็นผลหรือว่าแนวทางในชีวิตของเราไหมคะหลังจากได้เข้าโครงการนี้ว่าโอ้น่าจะดีกับเรา
ครับ เริ่มเห็นผลแล้วครับได้โครงการนี้มาก็นี่แหละครับมีปลามีผักมีอะไรได้ขายไปเรื่อยๆนะครับขายทุกวัน
ค่ะ
ครับทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่ก็มีรายได้เพิ่มขึ้นทุกวันครับ
อืม
ได้กินได้ใช้
แล้วอย่างนี้ก่อนที่จะมาเป็นสมาชิกสหกรณ์นี่นะคะเห็นความแตกต่างจากหลังจากการที่มาเป็นสมาชิกสหกรณ์ชัดเจนเลยไหมคะว่าชีวิตเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปยังไง
เริ่มเปลี่ยนแปลงทางรายได้นะครับ ก็ทยอยมีเงินเก็บสะสม
อืม
พอใช้หนี้นะครับยืมเขามาก็ใช้เขาไปนะครับ
ถือว่าไม่ขัดสนละเรื่องเงิน
ครับไม่ต้องไปยืมใครปีนี้ก็ไม่ได้ยืมนะครับเพราะว่าเอาผลผลิตจากตรงนี้นะครับที่ขายไป
เรามีต้นทุนของเราแล้วใช่ไหมคะแล้วคิดว่าโครงการ1ไร่1แสนเนี่ยนะคะนอกจากจะทำให้เราเนี่ยมีรายได้แล้วคิดว่าโครงการนี้สอนอะไรให้กับเราอะคะ
ใช้ ครับผมครับ สอนให้รู้หลายอย่างนะครับรู้ในการทำมาหากินนะครับเลี้ยงปลาเมื่อก่อนมีบ่อเหมือนกันแต่ไม่รู้จักวิธีเลี้ยงนะครับพอดีมีนักวิชาการมีท่านหัวหน้านิคมมาให้ความรู้แล้วก็ทางสหกรณ์จังหวัดก็จัดอบรมเพื่อไปเสริมความรู้แล้วก็ทางทฤษฎีหรือว่าทางปฏิบัตินะครับปฏิบัติก็ท่านก็พาทำเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ตอนนี้ก็เริ่มทำเป็นแล้วครับหัวหน้านิคมก็ไม่ค่อยออกมาเมื่อก่อนทำไม่เป็นท่านก็มาบ่อยนะครับ
อื
มาฝึกอยู่เรื่อยๆนะครับให้ทำ
ม อืมเป็นยังไงบ้างคะผลงานพอใจไหมคะ
ผลงานก็พอใจได้ 80% ละ
อ๋อ
นะฮะ
ใกล้เต็ม 100% แล้วค่ะพี่สุบรรณคะสุดท้ายนี้นะคะไหนๆแล้วเนี่ยนะคะตัวแทนจากกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยมาดูแลเราถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยอยากจะพูดความรู้สึกอะไรที่มีต่อกรมส่งเสริมสหกรณ์หน่อยไหมคะ
ก็ขอขอบคุณนะครับทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่ให้ความรู้คำแนะนำนะครับท่านก็ติดตามผลงานของผมอยู่ประจำแล้วก็ขอขอบคุณทางสหกรณ์การเกษตรหนองวัวซอจำกัดนะครับที่ท่านให้ทุนกู้ยืมดอกเบี้ยต่ำนะครับระยะยาวมาลงทุนในตรงนี้ก็สบายใจขอขอบคุณท่าน ผู้จัดการแล้วก็ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับที่ออกมาเพื่อให้ความรู้แนะนำแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่พวก คณะท่านมาเยี่ยม
ก็วันนี้เนี่ยนะคะเอกก็ได้รับความรู้แล้วก็เข้าใจแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมว่าโครงการ1ไร่1แสนคืออะไรแล้วดียังไงนั่นเองนะคะยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณท่านสคจ นะคะพี่สุบรรณแล้วก็พี่นิคมด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะคุณผู้ชมคะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะชีวิตของคนเราไม่จำเป็นต้องขวนขวายดิ้นรนเพื่อหาเงินให้มีที่ดิน10ไร่20ไร่เลยล่ะค่ะถ้าเกิดว่าเราอยู่อย่างพอเพียงเนี่ยนะคะมีที่ดินเพียงแค่ไร่เดียวก็สามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวแล้วก็ชีวิตของเราเองได้แล้วล่ะค่ะ
ก่อนเขาก็ทำก่อสร้างนะครับเขาพออยู่พอกินไม่มีเงินจะเก็บแต่พอมาทำโครงการนี้ก็ รายได้ต่างๆมันก็เป็น ที่เก็บได้เหลือกินแล้วก็ขายแต่ก่อนจ่ายตลาดไม่ต่ำกว่า 200-300 บาทครับต่อวันแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่จำเป็นก็ไม่จ่ายครับการเป็นอยู่ก็ดีขึ้นครับผมรู้สึกว่าดีครับผมอยากให้สหกรณ์จังหวัดทำโครงการนี้ต่อไป เพื่อสมาชิกจะได้ทำจะได้อยู่ดีกินดี ผมอยากฝากไอ้พี่น้องทุกคนนะครับอยากให้ทำอย่างผมนะครับอยู่ดีจริงๆครับ
โครงการ1ไร่1แสนค่ะเป็นโครงการที่สอดรับนะคะกับนโยบายของกรมส่งเสริมสหกรณ์ในการส่งเสริมค่ะคุณภาพชีวิตของสมาชิกของสหกรณ์รวมไปถึงเกษตรกรให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีความเข้มแข็งและมั่นคงทั้งทางด้านเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ด้วยค่ะมีการให้เกษตรกรนั้นลดหนี้สินนะคะมีหนี้สินน้อยลงรวมไปถึงมีการเก็บออมเงินที่มากขึ้นด้วยใช้ชีวิตอย่างพอเพียงแล้วก็มีความสุขค่ะส่วนในช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะเรื่องดีๆของเรื่องเล่าชาวสหกรณ์รอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เรื่องเล่าชาวสหกรณ์มีกิจกรรมดีๆมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังอีกเช่นเคยนะคะเริ่มกันที่การประชุมการลงนามบันทึกข้อตกลงซื้อขายข้าวสารระหว่างบริษัท CAS Intertrade จำกัดกับสหกรณ์การเกษตรที่ส่งมอบข้าวสารให้กับบริษัทแอมเวย์ประเทศไทยจำกัดซึ่งคณะผู้บริหารกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้มีการประชุมไปเมื่อวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมาณกรมส่งเสริมสหกรณ์เทเวศกรุงเทพมหานครค่ะ กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้คัดเลือกสหกรณ์การเกษตรที่มีการแปรรูปข้าวที่มีศักยภาพแล้วก็เป็นสหกรณ์ที่ผลิตข้าวหอมมะลิแท้จำนวน 10 สหกรณ์เพื่อเข้าร่วมดำเนินการกับบริษัทแอมเวย์ประเทศไทยจำกัดโดยได้ทำสัญญาบันทึกข้อตกลงมอบอำนาจให้บริษัท CAS Intertrade จำกัดดำเนินการแทนสหกรณ์และได้เริ่มโครงการจำหน่ายข้าวสารของสหกรณ์ให้กับบริษัทแอมเวย์ประเทศไทยจำกัดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2552 เป็นต้นมาค่ะซึ่งข้าวสารที่ส่งมอบในโครงการเป็นข้าวสารที่ได้มาตรฐานสินค้าสหกรณ์โดยบรรจุภายใต้สัญลักษณ์เครื่องหมายแอมเวย์ซึ่งการลงนามบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นการช่วยให้สหกรณ์มีตลาดจำหน่ายข้าวสารที่แน่นอนเป็นการจำหน่ายให้กับผู้บริโภคโดยตรงทำให้ลดขั้นตอนการตลาดได้มากแล้วก็ทำให้สมาชิกสหกรณ์มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากการที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ มาต่อกันที่งาน 42 ปีวันก่อตั้งกลุ่มเกษตรกรซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมาณวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีค่ะโดยมีนายยุคลลิ้มแหลมทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานและมีดร.จุมพลสงวนศิลป์อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์คณะกรรมการกลางกลุ่มเกษตรกรไทยและตัวแทนกลุ่มเกษตรกรจากทั่วประเทศให้การต้อนรับค่ะ ในงานนี้นะคะดร.จุมพลสงวนศิลป์อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้บรรยายพิเศษในหัวข้อแนวทางในการส่งเสริมและพัฒนากลุ่มเกษตรกรด้วยค่ะโดยได้เน้นให้กลุ่มเกษตรกรเป็นฐานการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพของประเทศมีการเชื่อมโยงเครือข่ายด้านการผลิตการตลาดและเทคโนโลยีระหว่างกลุ่มเกษตรกรสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อส่งเสริมและพัฒนากลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งมีความมั่นคงและยั่งยืนสามารถให้บริการและแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจและสังคมของสมาชิกได้อีกด้วยค่ะ นับว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่จะช่วยส่งเสริมให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของเกษตรกรไทยที่ได้ผลิตข้าวซึ่งเป็นอาหารหลักของคนไทยและยังมีส่วนช่วยให้เศรษฐกิจไทยดีขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องเล่าชาวสหกรณ์วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะกลับมาพบกับกิจกรรมดีๆของพี่น้องชาวสหกรณ์ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะมาถึงช่วงของการอ่านจดหมายในรายการของเราค่ะวันนี้มีไปรษณียบัตรจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะมา2ฉบับเช่นเคยค่ะฉบับแรกมาจากคุณสุพจน์แฝงศรีจันทร์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเขียนมาบอกว่าได้ติดตามรายการแล้วรู้สึกดีกับการนำเสนอเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์โดยเฉพาะกระบวนการของสหกรณ์ที่เน้นการมีส่วนร่วมของสมาชิกในองค์กรแล้วก็มีความเกี่ยวเนื่องกับหลักเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยได้พระราชทานให้นะคะส่วนอีกหนึ่งฉบับค่ะมาจากคุณบุญฤทธิ์สามทองจังหวัดนครปฐมเขียนมาบอกว่าเป็นรายการที่นำเสนอแนวคิดดีๆให้แก่ชาวสหกรณ์ได้ปรับใช้ในการสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวนะคะก็ขอให้จัดรายการดีๆเช่นนี้ตลอดไปค่ะขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่ส่งความคิดเห็นรวมไปถึงกำลังใจและก็คำติชมมาด้วยค่ะได้รับของที่ระลึกก็คือเสื้อสวยๆจากทางรายการไปนะคะส่วนคุณผู้ชมที่อยากจะติดต่อกับรายการของเราเขียนจดหมายหรือว่าไปรษณียบัตรมาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ สำหรับโครงการ1 ไร่ 1 แสนนะคะก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆค่ะที่สอดรับกับนโยบายของกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่ต้องการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดีขึ้นนะคะตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงพอมีพอกินประกอบอาชีพตามความถนัดและก็ความสมัครใจค่ะช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มมีอาชีพเสริมก็ถือเป็นการบริหารจัดการสหกรณ์โดยเอาสมาชิกเป็นศูนย์กลางนะคะก็จะเป็นการพัฒนาค่ะตัวสมาชิกสหกรณ์เองรวมไปถึงองค์กรนะคะตามอุดมการณ์วิธีการและก็หลักการของสหกรณ์อย่างแท้จริงค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะดิฉันลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ค่ะกับรายการของเราในวันอังคารหน้า 6 น.จนถึง 6 น.30 น.สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียมยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียนสังคมไม่เสี่ยงท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคีคิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทยด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทยสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ คิดเราคิดสร้างสรรค์ เช้าส่งเสริมสหกรณ์ไม่เคยย่อหย่อนเราร่วมแรง